ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่สมหวังตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อคืนเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่6 พย67ลาวพัฒนาออก 211 786ครับเลขล่างก็ออก17เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นอะไรมีโชคหมานบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ วันพุธที่6 พย67ลาวพัฒนาปู่สมหวังที่พ่อแต้มได้ไปทายเอาอยู่วัดปู่ได้อครับเด้อ ครับแต่ว่ามื้อนี้พ่อแต้มบ่ได้ไปนะครับ ก็เลยสิมาเขียนเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับปู่เพิ่นให้มานะครับ บนล่างวิ่งรูด3กับ8เน้นที่3พี่น้อง แต่ว่ามา8ปู่เพิ่นเน้นที่3 8พี่น้อง ครับชุดวิ่นนะครับ68บ่ครับนี่ปู่จับคู่ก็มี68นะพี่น้อง ครับ ตัวเลข3ตัว4ตัวก็ บ่มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ68เข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อนี่ เลขออก86นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่สมหวังพี่น้อง ครับไปเบิ่งนำกันนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่สมหวังนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด0กับ5นะครับ0กับ5เน้นที่0ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ0 2 3 5 7 8ครับ ครับเบิ่งปูจับคู่นะพี่น้องเนาะ05 08 20นะครับ53 75 70นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้ที่05ตัวเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าได้อพี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้นนะครับ เอาเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง7 0 5 805นะครับ 570 508นะครับ สี่สุดเลขสี่ตัวพี่น้อง ครับ ครับปูเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ805พี่น้อง ครับ เอาฉะนั้นเราจะลืมนะพี่น้องเด้อตัวที่ปูบ่เน้นให้นะครับ แต่ว่ามักตัวใดเฮาก็จะลืมนะครับพี่น้องเนาะกลับตัวไว้นำนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูด0กับ5เน้นที่0ครับชุดวิ่งสังเกตได้พี่น้องเด้อ0 2 3 5 7 8นะครับเนาะ ครับปูจับคู่ให้05 08 20 53 75 70นะครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าพี่น้องเข้าตัวที่บ่เน้น นะครับ เอาคอยเข้าปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะเลข3ตัว4ตัวก็ตามนี่แหละพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม